ฮะสวัสดี
โอเค
ใครพูดก่อน
แล้วแต่เลย
งั้นผมก่อนเนาะ
มึงคลิปใครอ่ะเออ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Akari Cast Game ครับแล้วก็ Grammar 6 นะฮะ
อ่าฮะก็ห่างหายกันไปนานกับ
วันนี้
SF2 เนาะหลังจากเล่น LA มา
ใช่ พักใหญ่ใหญ่มาก
นานพอสมควร ก็ประมาณ2-3 อาทิตย์เอง
อุ้ย2-3 อาทิตย์ไม่เองแล้ว
ตอนนี้ก็ อืมก็เกือบเดือนไม่ใช่เหรอ
ใช่วันนี้ก็มากับปืนซีรีส์ออโรรานะฮะซึ่งถ้าดูจาก
ครับซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่อือฮึ
กิจกรรมอีเวนต์นะครับ Time Event มันก็จะมีทั้งสิ้น
ก็ให้
1 2 3 4 6
มีทั้งหมด 13 กระบอก 13 กระบอกก็ไล่เลยเนาะ
13 กระบอก ไล่กันตั้งแต่ Infinity K2
Infinity K2 SIG P90 AK 103 CZ 700 UMP Beretta อ่าฮะ
A3
RA3 FAMAS G36 M4 และสุดท้ายก็คือ CheyTac นั่นเอง
ซึ่ง
ก็เงื่อนไขอ่ะมีวิธีนะครับผมก็คือล็อกอินในช่วง1 ทุ่มถึง3 ทุ่มและเล่น
หนึ่งตา
ในเวลานั้น1ครั้งอือฮึก็ได้ไปเลยถาวร
ก็ได้ทันทีนะฮะ
ก็เล่นมาแล้ว2 วันก็จะได้นะฮะมี
แต่เราก็ได้มาถึง K2 ละ
อือฮึผมก็บอกแล้วก็คือ Infinity นะครับผมอ่า
ซึ่งบอกเลยว่าแน่นอนครับสำหรับ SF2 ปืนสีนะก็จะไม่มี stat แตกต่างกับปืนธรรมดาเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม ไม่มีความแตกต่างครับต่างกันแค่สีอย่างเดียว
ใช่
อือฮึ
ซึ่งเจ้า K2 นี้ก็คือเหมือนกันนะฮะแต่บอกไว้ก่อนว่า
อือฮึ
K2 มันจะมีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างก็คือ ค่า recoil control ที่เราเห็นเนี่ยมันแค่79ใช่ปะ
อือฮึ
แต่ความเป็นจริงแล้วมันอยู่ที่100นะครับผมอ่านจากวิกิของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น
ใช่
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะฮะ
อ่าฮะ อันนี้เอามาเทียบกันเลยเนาะระหว่าง SAG กับ K2 Aurora
ซึ่งมาเทียบกับ
ก็จะเห็นว่า SAG เนี่ยแตเยอะกว่าทุกด้านเลย
Sig Sauer 551
แต่มันก็แค่หลอกตาเท่านั้น
ใช่ แต่ถ้าเกิดลองจับมาแล้วผมว่าทุกคนต้องเคยจับทั้งสองกระบอกนี้มาแล้วแหละทั้งซิกและทั้ง
คนที่ชอบเล่นแบบ Easy กันอ่ะเออจะจับบ่อย
K2 ซึ่งบอกได้เลยว่าคนที่เล่นซิกก็จะรู้ว่าเฮ้ยปืนมันมีแรงถีบนะเว้ยถึงแม้มันจะน้อยมากในขณะที่พอไปเล่น
อืม
K2 ปุ๊บปืนแม่งไม่มีแรงถีบเชี่ยเลยเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะชัดเจนมาก แสดงว่าตัว K2 เนี่ยค่า visible recoil control ที่เราเห็นก็คือ79แต่ว่าของความเป็นจริงคือ100หน่วยนะฮะ
ใช่
ซึ่ง stat จะเหมือนกันกับ Type 89 โฮวะ Type 89 นะก็คือค่า recoil control อยู่ที่100หน่วยเท่ากันแต่ว่า stat ที่เขียน
แต่ติดว่าตอนนี้ยังไม่มีทับ89เนาะเซิร์ฟไทย
เต็ม ใช่ผมรอ Type 89 เข้าคือ
รอต่อไป
Type 89 มันก็จะเหมือน Sig 551 มารวมกับ K2 แล้วก็เอา damage ของ Arc A3 เข้ามา ก็จะเป็นปืนที่เรียกได้ว่า
โอเค
perfect นะแต่ทั้ง Sig และ K2 เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างใหญ่หลวงนะฮะก็คือ ค่าการสเปรย์ของปืนจะค่อนข้างสูงนะ ถ้าเกิดเรากดค้างไปสักระยะหนึ่ง
ปืนก็จะสะบัดมาก
ปืนมันจะบานออกและกระสุนจะไม่ลงที่เดิม
อือฮึ
นั่นหมายถึงการกดค้างนะ ถ้าเกิดกลายเป็นการ tap หรือว่าเป็นการ burst fire เนี่ย SIG 551 กระสุนมันจะลงกับศูนย์หลักของปืนตลอด ซึ่งจะไม่มีผล ในขณะที่ K2 เนี่ย ต่อให้จะ tap จะ burst fire จะอะไรก็ตามแต่กระสุนก็ยังจะกระจายตัวออกอยู่ดีนะฮะซึ่งมันก็เป็นข้อเสีย ที่หนักหน่วงที่สุดของ K2 ถึงแม้ว่ามันจะมี recoil control ที่ 100 หน่วยก็ตาม
อือฮึ
ไล่ stat กันดีกว่า พี่แกม K2
อ่าฮะ
ไล่เลย
K2ก็เริ่มจาก damage ก็มี54 recoil 79 fire rate 70 และสุดท้ายอยู่ที่ accuracy 67 หน่วยนะฮะ
ซึ่ง stat ตรงนี้ก็จะแพ้
ก็เรียกว่า
SIG 551 ทั้งหมด
ถือว่า ด้อยกว่าทุกด้าน แต่ใช้ดีกว่าทุกด้าน
ใช่ถ้าเกิดเล่น K2 เนี่ย
ลองเทียบกับ stat อย่างปืนคลาสสิกดีกว่าอย่าง M4 เนี่ยก็จะมีความแรง
M4
น้อยกว่า M4 2 หน่วย แต่ recoil control เนี่ยจะเยอะกว่ามาก
เยอะกว่ามากแน่นอน
เกมนี้ก็อย่างที่บอกไปครับก็คือค่ายิ่งเยอะก็ยิ่งดีอ่ะฮะ แล้วก็ค่า accuracy เนี่ยก็จะ น้อยกว่า M4 ด้วยครับผม
M4 จะแม่นยำกว่า
อ๋อ คือ K2 มีดีกว่า M4 แค่เรื่อง recoil
ใช่
แต่พวก fire rate เท่าเดิมเท่ากันหมด
ทุกอย่างคือแพ้
อือฮึ
M4 ยกเว้น Recoil Control นะ ก็บอกแล้ว K2 มันเป็นปืน
ใช่
Recoil Control 100 หน่วยนะ
อืม
ส่วนอีกกระบอกก็คือ
อือฮึ
Infinity Aurora นะ
ก็มันเป็นโค้ของชาวอเมริกาเอง
เอา K2 ออกก่อน ใช่
อือฮึ
Infinity Aurora ก็จะมี damage ที่ 58 หน่วย Recoil Control 40 Fire Rate
ก็ ไม่ต่างเลยกับ ปืนธรรมดาเนาะ
ใช่ ก็คือปืนพกกันแหละ เราก็คงไม่คว้ามันมายิงเป็นปืนหลักเนาะ
อืม
เอาล่ะ เดี๋ยวทำการทดสอบกันเลยดีกว่า
เข้าไปเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
ละ
เอาล่ะ วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะ คือไม่ได้ทดสอบกับบอทละ มาทดสอบกับคน
ก็มีก็มาด้วยไง
มีเพื่อนมา มีพี่แกมต้องบอกรุ่นพี่สิ ไปเจอกันตรงไอเนี่ยคอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ไหนหนึ่งสอง
ที่เรายิงกัน ตรงหน้าโกดังเรือดำน้ำฮะ
ตรงทางเรือดำน้ำโอเค
ตัวนี้มันจะมีจุดที่ทดสอบ recoil ได้
อือฮึ
งั้นผมทดสอบ recoil ก่อนเลยนะ
คือ มันไม่มีจุดระยะเมตรบอกไง ว่ามาห่างกันแค่เมตรแบบจุด checkpoint อะไรเงี้ย
ก็ เอาตามความรู้สึก
โอ้ยเอา
เลยแล้วกัน
ปกติตอนนั้นเอาตามจุดเรดาร์เป็นหลักไง อยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย อ๋ออยู่นี่ไง
เนี่ย ผมยืนอยู่นี่ โอเค
อืม
ก็ตามความรู้สึกเอาระยะเท่านี้แล้วกันนะ
อ่าฮะ
อย่างที่บอกครับ
อือฮึ
K2 เป็นปืนที่มี recoil control 100 หน่วย เพราะฉะนั้นการกดเมาส์ค้างโดยไม่ต้องคุมเมาส์เลยเนี่ย ปืนจะไม่มีแรงถีบใดๆทั้งสิ้นครับผม
นี่ครับผมโคตรก่อกลุ่ม
แต่จะสังเกตได้ว่ากระสุน
ไม่ได้กดเมาส์เลยนะปล่อยอย่างนี้เลยนะ
คือเราปล่อยค้างไปเลยจนหมด magazine ก็ไม่มีผลนะ ต่อมาเป็นการ ถ้าจะบอกว่าอย่างที่ผมเคยทดสอบกับเซิร์ฟนอกไปนะ ก็แต่ละส่วนก็คือจะไม่มีผล อันนี้ผมจะลองทำการ tap fire แบบรักษาระยะเป้านะ คือทีละนัดช้าๆ
อืม
เนี่ย คือมันจะ มีข้อเสียค่อนข้างที่จะชัดเจนยิ่งกว่าซิกนะฮะ เพราะเป็นการ tap fire รัวๆปุ๊บเนี่ยจะสังเกตได้ว่ากระสุนจะเบี้ยวออกนอกเป้าในขณะที่การ tap fire ด้วยความเร็วเท่ากันนี้ซิกจะไม่มีปัญหานะฮะ
Burst Mode ก็เกาะกลุ่มมากเลย โอเคแม็กสุดท้ายละ
ใช่แต่ถ้า พูดถึงความสามารถโดยรวมของเจ้า K2 เนี่ยมันก็จะ มีในขั้นดีถึงดีมากนะ
อือ
โอเคพี่แกมข้ามที
โอเค
จะให้ปืน spawn ใหม่
โอเคกูก็ต้องฆ่าตัวตายด้วยกระสุนจะหมดแล้ว
<laughs> ให้เอาไปฆ่าพี่แกมก็ได้ <laughs> กด quick spawn เลยแล้วกัน
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะพิสปาเหอะ
ไม่เสียดาย เพื่อไม่เสียเวลาเวลาเป็นเงินเป็นทอง
10 นาทีก็ต้องรีบรีวิวให้เสร็จอะ ก็บอกแล้วไอ้ลงไอ้นี่
โอเค
training แทนดีกว่า
ต่อมาเป็นการยกเล็งแล้วก็ทำการ full spray นะฮะ อย่างที่บอกไปมัน recoil control 100 หน่วยปืนไม่มีแรงถีบอยู่แล้วนะแล้วก็กระสุนค่อนข้างจะกระจายตัวถ้าเกิดยกเล็งแล้ว tap ช้าๆ
อันนี้ผมแบบ burst mode ครับ
ก็ยังกระจายตัวอยู่ดี
ก็ยังเกาะกลุ่มเช่นเคย
โดยรวมเนี่ยภาพรวมของมันคือกระสุนเกาะกลุ่มนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับความแม่นยำต่อนัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นการยิงไกลก็จะเป็นปัญหาหลัก นะฮะ เนี่ยมันก็จะสะบัด
สวัสดีครับ
อ่าฮะไปหายหัวไปไหนมาวะ
สวัสดีฮะ
ไปดูหนัง
เออเรื่องมึงโซฮานใช่ไหม
ใช่
เออ
โอเคพี่แกมขอทดสอบ damage หน่อย
คนที่
โอเค อันนี้มีเกราะอยู่นิดนึงนะ
เกาะเท่าไหร่
เพราะว่า เกราะ1/4เองค่าพีอะ
1/4เหรอ25ดิ
ประมาณ25เออเพราะใส่แค่ถุงมือกับรองเท้า
อ๋อพี่แกมใส่รองเท้าใช่ไหมงั้นพี่แกม
ปืนอะไรวะ
ใช่
ยิงอ้ำดีกว่าอ้ำไม่ได้ใส่ของมาเป็นเกาะพื้นฐาน
โอเคงั้นก็เริ่มจากหัวเนาะ
หัว2นัดแน่นอนยังไงก็2นัด
ยังไงต้องสองนัดอยู่แล้วมาตรฐานของ
quick spawn quick spawn ละ
ไรเฟิล
พี่แกมเดี๋ยวพอ
เฮ้ย
มา ข้างหลัง
เดี๋ยวก็ที่เดิม
หน้าอก
ตรงนี้เลยเหรอ อันนี้ก็ฮะ
ยิงหน้าอก
โอเคนะโอเนาะ
ช่ว งตัวช่วงบนอ่ะ
นี่รอให้ตัวมันนิ่งๆก่อนโอเคหนึ่งสองสามสี่
3 4โอเค
สี่นัด
ในระยะใกล้นะ
ก็รู้สึกจะเป็น damage มาตรฐานไปแล้วเนาะ
ใช่
ถ้าที่จำได้ก็ หัวสองอกสี่แขนสี่แล้วก็ขา
แขนห้าแขนห้า
เอวขาเอวกับขาห้า
แขนห้าขาห้า ขาหกดิ
แขนก่อนเนาะ
แขนก่อน
สองสามสี่
สี่
สี่เช่นเคย
ปืนอะไรวะ
K2 K2
S2 ออโรราไง S2 อ่ะ
ลืม quick spawn ทุกทีเลย
วิสเปาเหอะมันเสียเวลาโว้ย
อ้าว
เนี่ยกำลัง quick spawn วิ่งมาแล้วโอเค ระยะเดิมที่ขา
อ้าวนึกว่า
อ่ะฮะ
AVA
เออออกมาแล้ว
ยิงที่ขา
โอเคขาเนาะ
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกนัด
หกนัดนะครับ
สังเกตได้เลยว่าระยะเนี้ย damage ของ K2 ค่อนข้างที่จะเบาเนาะ เพราะยิงในตำแหน่งช่วงล่างลงไปนี่ค่อนข้างจะใช้กระสุนเปลืองมาก
ลองดูละครยังไม่ได้ดูทำ recoil ระยะไกลๆเลยเดี๋ยวลองดู
งั้นเดี๋ยว
เนาะ
ผมทำมั่ง recoil ระยะไกล
โอเค เอา damage ให้เสร็จก่อนเอา damage ให้เสร็จก่อนอยู่ไหนอะ
นี่มาแล้ว
ได้ยินเสียงเท้าโอเคก็เอวยังไม่ได้ยิงเลยนี่
ยิงเอวเลย
เอวเนาะ1 2 3 4 5 เอว5สรุปก็คือหัว2อก4 แขน 4เอว5ถ้าขา6
3 4 5 5 นัด เอว 5 ต่อมาทดสอบ
ลองแบบ
recoil ไกล
ระยะไกลไกลไปไหม นั่น 20เมตรเลยนะ
เอา ระยะไม่ระยะที่เขามักจะยิงกันน่ะก็คือระยะที่ต้องยิงแลก snipe อ่ะ
และ
เข้าใจไหมพี่แก
เอาไว้ทดสอบนะ long shot อะสำหรับ Rifleman ต้องอย่างน้อย30 เมตรขึ้นไป
นั่นก็อย่างนี้ใช่ไหม
ไกลเยอะไกลเยอะไกลเลยอะ
ประมาณนี้แล้วกัน
เอาไงเราจากสุดตรงสะพานอะถึงกล่องนู่นอะถึงจะ long shot เนี่ยอ้าไปอยู่ตรงนู้นอะ
โอ้
แล้วใครยิงอะ
พี่แกมดิเพราะว่าอ้ำใช้กรอบมาตรฐาน
ไปอยู่มุม ไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงไหนเล่า
นั่นน่ะที่ยิงอ่ะ
อ๋อ
ก็บอกอยู่ว่าตรงมุม
มา
ก็ต้องเล็ง
เฮ้ยมันไกลไประยะแค่พี่แกมอยู่กล่องหน้านี่ก็ long shot แล้ว
โอเคตรงนี้นะ เล็งหัวลำบากว่ะ
โดนแล้ว
เฮ้ย5 นัดเลยเหรอ
4พลาดหนึ่งนัดพี่แกมพลาดหนึ่งนัด
เฮ้ยทำไม อ๋อพารันหนึ่งก็
พลาดหนึ่งนัด
โอ้โหหัว4
หัว 4
งั้นแปลว่าเพิ่มจากระยะใกล้2งั้นต่อไปเอว อกกับเอวเอ้ยอกกับแขนก็ต้องอย่างน้อย6 นัดก็ดิ
ใช่อ้ำเดี๋ยวอ้ำวิ่งไปที่เดิมอยู่แป๊บหนึ่ง spawn ไกล
อันนี้ก็ Infinity Aurora เนาะ
คือ K2 เนี่ยมันไม่ใช่ปืนที่จะไปยิงไกลขนาด long shot กันบ่อยๆอ่ะ ต่อมา
โอเคอก
หน้าอก
พูดเลยอกลำบากว่ะแขนเถอะเพราะแขนกับอกกับแขนก็ damage เท่ากันอยู่แล้ว
โอเค
ลองแขนดูดิ1 2 3 4
2 5
5 6
6 7 นัด
7 7 นัด ต่อไปก็เอว
เอวมันจะลำบากไปไหม
โคตรลำบาก ฮะ
<laughs> เอวจะลำบากไปไหม
ไม่เป็นไรพอเล็งได้อยู่ปืนมันไม่ได้ติดกล้องไงมันลำบาก
ต่อให้ K2 ติดกล้องกระสุนก็กระจายตัวเหมือนเดิมนะ
เอาเฮ้ยมันอย่างนี้ก็มองเป้าได้ชัดอ่ะ
โดดลงน้ำได้ไหมเนี่ย
ลงได้ก็ดี โอเค เอวเนาะ
ครับผม
นี่มันเอวหรือเป้ากางเกงวะ
ยิงไปเถอะ
เพ่งอยู่เนี่ยโอเคนะ 1 2 3 4 5 6 7 8
ทีละนัด 1 2 3 4 5 นัดลดเลือดลดนัดละ10พี่แกมตอนมีเกาะพอไม่มีเกาะลดนัดละ20
8 นัด อ๋อ โอเคต่อไปก็ขา
ลืม quick spawn ตลอดพี่แกมเตือนด้วยรอบหน้า โอ้
มายัง
แป๊บสิ
ยังมาไม่ถึงอีกเหรอวะ
MS มันช้าผมไม่ได้ใส่รองเท้านะอย่าลืม
เอ้า
มาแล้ว
โอเคเนาะ
ขา
ขาซ้ายขาขวา
ยิงไปเถอะ
<laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 10 นัดพอดี
เออ เป๊ะเลยเว้ย
สังเกตได้เลยฮะ K2 ไม่ใช่ปืนที่เหมาะสมกับการยิงไกลโดยสิ้นเชิงฮะ
เอาง่ายระยะควรอยู่ที่10 เมตรประมาณนั้นนี่เหมาะสมสุดอะ10 เมตร
พี่แกมลองระยะเมื่อกี้แล้ว full spray ใส่อ้ำดิ
ให้ตายไงก็ไม่โดนเชื่อป่ะ
full spray ใส่เลย full spray
ข อใช้ตะกะเคาน์เตอร์นะยิงเล็งเท้า
เล็งช่วงตัวดีกว่าให้กระสุนมันเกาะกลุ่มที่สุด full spray
ก็ยิงคุมเลยเนาะ
หมดไปกี่นัดพี่แกม
24 นัด
นั่นแหละการจะให้ค่า
วีนี้หยุด ขอยิงใหม่ทีให้แน่นอนเพราะว่าไอ้นี่หยุดไปนัดหนึ่ง
อ๋อ
หยุดไปช่วงหนึ่งอ่ะ
หยุดให้เป้าคืนตัวนะ
เออไม่ได้หยุดให้เป้านิ่งไง แต่แป๊บเดียวไม่ถึงวิ โอเคคราวนี้ยืนยิงนะเมื่อกี้นี้ไม่ได้นั่งยิง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มีว่าวบ้างอ่ะ
เว้ามันแน่นอนอยู่แล้วการกระจายตัวของเป้าไงแต่ว่า ก็เสียกระสุนเยอะมากการยิงระยะไกลฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีฮะ
เออ น่าจะทดสอบตรงไอ้เนี่ยตรงที่มีกำแพงเยอะๆแล้วยิง full auto ระยะไกลอ่ะ มันจะได้เห็นชัดๆว่ากระสุนมันกระจายตรงไหนบ้าง เอาปะล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อามอยู่นี้อามอยู่ตรงนี้เนี่ยหน้าโกดังฝั่งวิ่งอ่ะ
เออ เออเอา อยู่ไหนข้างในเหรอ
เนี่ยข้างในข้างใน
เล่นอะไรกันอยู่เหรอ
KF2
F2
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวผมมา full spray ให้ดูเลยว่ากระสุนมันลงกำแพงตรงไหนบ้าง
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
เนี่ย
เอาไอ้โกดัง2หรือโกดัง1
โกดังไหนวะมันไม่เห็นเลขอ่ะโกดังจุดเกิดฝั่งวิ่งอ่ะพี่
เอาง่ายเว้ยภาคหนึ่งเขาเรียกว่าโกดัง2โกดัง1
อ๋อโกดังหนึ่งดิ
ไอ้ใครจะละ ตรงไหนบ้าง
นั่นนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วยิงกำแพงข้างหลังอ่ะ
นี่เหรอ โอเค
เนี่ยเดี๋ยวดู
นี่ไง
เล็งเป้าที่ตัวนะฮะไม่ได้เล็งที่หัวนะเล็งที่ตัวแล้ว
ยิงโฟ
full spray นะ
เออเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย โอเคตอนละ
คือถ้าเกิดอยู่นิ่งๆเนี่ยมันก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดเราวิ่งแล้วยิงด้วยเนี่ย บอกได้เลยครับผมกระสุนจะค่อนข้าง control ยากมาก
เกมนี้มันก็ full auto ยากอยู่แล้วถ้ายิงไกลๆอ่ะ
ถ้าเกิดถามว่าความสามารถโดยรวมของ K2 แล้วก็
แต่ว่าก็เกือบ
กลางๆใช่เกือบ
perfect เกือบ perfect
perfect
อือฮึอันนี้ก็เวลาใกล้หมดละ
ขาด ไปหลายอย่างก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแม่นยำนะซึ่งก็ดีแล้วที่มันไม่มีไม่งั้นมันจะโกงเชี่ยๆเลย
ก็ไม่ต่างอะไรกับ SSG ดีๆอ่ะ
ถ้ามันมีความแม่นยำมาก เนี่ยหมดเวลา
เอาเวลาไปก่อนโอเคก็สรุปไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสรุปทีหลังเดี๋ยวสรุปทีหลัง
ได้ตั๋ว
ได้คูปอง
โปรโมชั่นการีน่าเอ้ยไม่ใช่การีน่า พูดผิด
ตั๋วไอ้นี่ตั๋วทูมันนี่
ทูนี่ กาชปอง เออ
ก็จะถามว่าปืนนี้เหมาะสมกับใครนะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นใหม่ๆก็ใช้ไปเถอะ มันไม่ใช่ปัญหา
อืมเราสบเล่นดีกว่า
แต่บอกได้เลยว่าอันเนื่องมาจาก fire rate ของมันที่ค่อนข้างต่ำเนี่ย ถ้าไปเล่นกับพวก top tier หรือพวกเก่งๆ จริงๆ ก็คงจะไม่ทันกินเขาอะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
แล้วสรุปแล้วก็ SIG เหมือนเดิมมาดีแล้ว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช่ไม่ SIG ก็ M4 เนาะที่เล่นเจอในเซิร์ฟไทย
อืม
HK ก็มีแต่น้อยมาก น้อยจนผมสงสัยว่า เฮ้ย มันปืนเริ่มต้นนะเว้ย หรือคนเพราะเห็นว่าแม่งปืนเริ่มต้นวะเลยไม่ใช้กัน
ก็หายไปเลย โอ้ยไม่รู้ผมใช้สกา
ส่วนตัวผมก็วนเวียนนะ HK G36 แล้วก็ AK 103 ทั้งหมดตรงนี้
จะว่าไปกูใช้สกาไปกี่นาทีแล้ววะ เอากดผิด
ก็นะ
อิน อ่าฮะก็
กลางๆ ถ้าถามว่าจะซื้ออ่ะ ตอนนี้ราคาในช็อปมัน 22,000 เท่ากันใช่ไหมฮะ
ก็ราคามาตรฐานเนาะ22,000
คือ 22,000 เท่ากันถ้าอยากเล่นก็ SIG เถอะ
อือฮึเหมือนเดิม
และสำหรับคนที่ถามว่าเล่นอะไรดีระหว่าง SIG FAMAS M4 นะฮะ บอกได้เลยว่า
RPG
ถนัดแบบไหนอ่ะ
อืม
M4 all round ฮะ ได้หมดทุกด้าน SIG เอ้ยสำหรับ FAMAS ก็คุกวงในปืนมันเบาแล้วมันลั่นเร็ว damage มันเบา แต่อย่าเอาไปเทียบกับUMP 45 เพราะมันคนละขั้นกัน คนละแบบ
คนละแนวเลย
คนละสาย
ว่าเป็นปืนที่เป็นออกแบบระยะประชิดอยู่แล้วไม่ยิงไกลไม่ได้
UMP มันเป็น SMG อย่างที่เคยบอกไว้ FAMAS เป็น AR ขนาดกระสุนก็ต่าง ระยะ damage ตกก็ต่างนะฮะเพราะฉะนั้นเล่น FAMAS ไป
อ่าฮะ
ส่วน SIG ก็สำหรับคนที่มือยิก สามารถรัวเมาส์เร็วๆได้
มือไวไง อืม
หรือสามารถที่จะคุมสติได้ดี
ซับแบบ
ไม่ได้กดค้างไปเลย เพราะทั้ง M4 และ FAMAS เนี่ย การกดค้างของมันกับการ tap จะไม่มีผลนะ เพราะ M4 ยังไงก็ตรงเป้าแม่งทุกนัด FAMAS ยังไงก็ไม่ตรงแม่งทุกนัดอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
ส่วน SIG ถ้าเกิด tap fire ผสม burst กระสุนจะตรงเป้า ในขณะที่จะ full auto กระสุนจะมั่วนะครับ ก็จบคลิปเท่านี้แล้วกันเนาะพี่แกม
อืมก็ไม่มีอะไรละก็ต่อไปผมก็จะเป็น
มาเปิด cap กัน
gameplay ละปกติผมจะรีวิวแล้วก็ gameplay ด้วยไง
ของผม gameplay ไม่ได้
อือฮึ
คอมกากเกิน
เกมเดียวจะไปยากอะไรวะ
แหม ไม่ มันเดี๋ยวจะลองแล้วกัน
เออ
โอเค เดี๋ยวลอง gameplay กับพี่แกมแล้วกัน
เดี๋ยวเนาะ
ไปหาห้องกัน
เราไปหาห้องอื่นเลย gameplay เลยเนาะโอเค
gameplay กันใน Team Deathmatch ฟาร์มนะ
โอเคฟังเดียวกัน โอเค
ฝั่งเดียวกันแหละ
ต้องรอเขากดห้อง อ่าแวนลาสขอให้โชคดี
โอเค โชคดีพี่แกม เดี๋ยวผมจะตัดลองตอนห้องมันเริ่มเลยแล้วกัน
ตอนนี้ก็ใช้หน่วย SS เนาะ
ใช้ SAS ไม่ได้ซื้อตัวละครซื้อทำไมแม่งผลไม่ต่างกัน
เออซื้อเท่ากับแล้วชุดเกราะก็ซื้อแยกด้วยนะ ก็เหมือนภาคหนึ่งอ่ะต้องซื้อแยกต่างหาก อืม
ถ้าคนแม่งชอบมันก็ซื้อกันนะ
แล้วแต่ชอบอ่ะเออ ด่าน deathmatch ยอดฮิตเลย
Deathmatch ยอดฮิตฮะ frame rate 40 40 23
40 ว่าผม120กว่า
โอ้ยใจเย็นคอมก็คนละรุ่นแล้วพี่6 ปี 7 ปีเข้าไปแล้วเนี่ย
เอ้ยของกูก็ประมาณ5-6 ปีเหมือนกันนะแต่แค่เปลี่ยนการ์ดจอเท่านั้นแหละ
แหมผมเปลี่ยนการ์ดจอเปลี่ยนตัวท็อปไม่ได้แม่งเดี๋ยวปัญหาคอขวด CPU ไม่แรง
โอ้ ก็แค่เพิ่มแรมกับเปลี่ยนการ์ดจอเท่านั้นเอง จะไปยากอะไรวะ
แรมผมสล็อตแม่งใส่ได้สองสล็อตอะเมนบอร์ดเป็น
ไม่ต้องกลัว
mini ITX อะที่ mini ATX อะ
แรมเอ้าเอ้ยแรมกูใส่สุดได้แค่8นะเว้ย
ไม่ผมมี2สล็อตไง
เออ
ก็ใส่ได้สูงสุด16ถ้าเอาแรม8 2 2อันมาใส่
อืม
เฮ้ย
ทำไมมันนานจังวะ
มันนานจังวะ เริ่มสงสัยละ
เออ ฮะ ดูนะครับ ของ นานแท้
เคส 2เต็มห้องเลย ใช่ป่ะ โอเค
เกมเริ่มละ
ลายนี่เวลวอนชัดๆ
อือฮึมันเป็นพ่นสเปรย์ด้วยไงมันไม่ได้เรืองแสงเหมือนตัว FX อือฮึ
ถ้าเป็นลายอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย FX ก็นะครับมันจะเป็นลายที่มี คลื่นเคลื่อนไหว
ล่วงแล้วหนึ่งครับอุ้ยสไลด์วิ่งไม่ทัน เกิดไม่ทันแล้วอะเกิด
กลัว ไม่ต้องกลัวเราคอมพี่อ้ำอะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีขึ้น
เดี๋ยวไฟก็ขึ้น
พังดีขึ้นพัง
เออ
ง่ายขึ้น คอมระเบิดเลยแล้วพัก
เฮ้ย โอ้โห ก็ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบเล่นไปคุยไปอย่างนี้นานแล้วนะ
เหมือนกัน
ถ้าไม่ใช่แบบนัดเล่นกันอะ เฮ้ยใครแฟดวะ
โอ้ยเธอ เดี๋ยวนี้แม่ง snipe ว่ะทำ assist ครบ1,000 ครั้ง กูนี่ top assist เลย assist ไป
อืมอ้ำ
หา
หาช็อตดีกว่า
ไม่เราไม่ได้รัดเรา support
โอ้
เรามี support เนี่ยถ้าเกิดคนที่มีความแม่นยำมากกว่ายังไงก็
อ้ำไม่เอาอ้ำไม่เอาไอ้
โอ้โหแม่งมีนอนนี่
เอามาต่าว่ะอ้ำดี ดี
You know about invaluable that's all I need
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เนี่ยก็ K2 เป็นปืนที่ไม่ได้แม่นยำทุกนัดเพราะฉะนั้นก็ข้อจำกัดของมันก็
ตามนั้นนะฮะท่านผู้ชม
ใช้ ลำบากหน่อยนะแต่ว่ามันก็นิ่งอ่ะเพราะงั้นการ control ปืนก็ไม่จำเป็นสำหรับปืนนี้
อู้ แบะหัวเลย
การปล่อยให้ปืนคืนเป้าด้วยการหยุดยิงสักแวบหนึ่งก็ ช่วยในระดับหนึ่งนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือปืนพวกนี้จะมีค่าก็คือ
ก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง
การที่จะให้เป้าคืนระยะเนี่ยต้องใช้เวลาถึง2วินาทีนะเป้าถึงจะกลับสู่สภาพเดิม ซึ่งมันก็นานเกินไป นะ ไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถเล่นได้บ่อยๆแม่งสไนเต็มไปหมดเลยชิบหาย
ก็พอดีเหมือนกับ SIG ครับยิงไกลได้แม้ว่าจะไม่เล็งก็ตาม
โอเค เวลาเล่นแม่งบางทีจะหยุดพูดไป
อืม ปึ๊บอืม
การคุบวงในก็ทำให้ ลดข้อเสียเรื่องของการกระจายตัวกระสุนได้นะแต่ว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดเพราะปืนเราลั่นช้านะ ถึงแม้
แต่ส่วนตัวนะ damage เบาว่ะ
มาก ถ้าจะพูดถึงข้อเสียที่หนักมันก็คือ damage นี่แหละ
เออ damage ถือว่าเบามาก
แม่ง sniper เต็มไปหมดเลยอยู่ที่ไหน
คือครึ่งแม็กหนึ่งกว่าจะตายในระยะไกลอ่ะ
ซึ่งแม็กอันเนื่องมาจาก1 damage ตก2ระยะยิงที่จำกัดไง
จะก่อต่ำ
โอ้ยจอเกาะไม่มีปืนเนี้ย
พูดเลย อืม โดนไป82หน่วย
อาจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้
อืม
โดนระเบิดใครไม่รู้บินกระแทกหน้า
ไม่เห็นตัวหนึ่ง
เปลี่ยนด้านแล้วสินะ
เออ
โอ้หมวกแม่งบินกันอย่างไม่มีน้ำหนัก ไม่ใช้ซันซิล
ก็เหมือนเอเวไงลอยไปเลยอ่ะ
ไม่ใช้ซันซิล
โอเคก็ตอนนี้เกมพลิกละนำละตอนนี้
ไม่พลิก ไม่พลิกสิพี่แกมให้มันรู้กันไป
จ้า เฮ้ยโอ้ย เสียดายเกมนี้เหลายากไปหน่อยไม่งั้นตามหาอ้ำได้ละ
เนี่ย ใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นผมไม่ใส่รองเท้า ส่วนค่า penetration ของปืนนี้ก็หมดเลยนะปืนนี้เจาะทะลุไม่ได้นะ
มันความเร็วก็ไม่ต่างกันหรอกเฮ้ย อืม เจาะทะลุได้ไหมก็กึ่งก้ำกึ่งอ่ะ
อยู่ๆมันก็เกิดกองกัน
อืม
3-4 คน
เออ
แต่คนที่ใช้ปืนนี้เก่งก็เยอะนะบางคนเล่นจนได้อุปกรณ์แต่งครบไปแล้วเงี้ยก็มี
อืม อุปกรณ์แต่งครบพอเล่นเยอะหรือว่าเขาปั๊มเวลา
เล่นเยอะอันนี้ไม่ทราบฮะ
เออเฮ้ยไม่ส่วนใหญ่เจอแต่พวกปั๊มเวลาไงปืนอย่างเงี้ย เพราะว่ามันถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆ25 ชั่วโมงนะ เออและนะเฉพาะตอนที่เราถือปืนนี้ด้วย
อันนี้เข้าใจ ถือปืนนี้และยิงด้วยไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ถือและยิงไม่ใช่เหรอสองอย่าง
ถือแล้วยิงใช่ มันจึงจะไม่ใช่เรื่องง่ายไง ขณะผมยังเล่นได้แค่ประมาณ300 นาทีเอง
ในกรณีนี้บอกเลยว่ายังไง Sig Sauer ก็กินขาดนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าจับมาเล่นดีกว่า
อืม
K2
อืม
ไปนอนดีกว่า
เออเรื่องมึงไปละ
เรียบร้อย
ก็จบไปที่เรียบร้อย เลยรู้สึกว่าเออกดขายดีกว่า โอเค
เอาแล้วสำหรับ K2 ก็อย่างที่พี่แกมบอกไปว่า ไม่ผ่านเนาะ
อืมอืมส่วนตัวไม่ผ่าน แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้ไงแบบคนเป็นติ่งเกาหลีชอบปืนเกาหลีอย่างเงี้ยเออ
ถ้าเล่น ก็แล้วแต่ปืนแดวู
เออ
เฮ้ยเราบรรทุกกันนะฮะ
เห็นดีอยู่ปืนเดียว
อืม
USAS เนี่ย <laughs> ลูกซองฟู
ไอ้นี่
รีวิว
ออโต้
ด้วยดี K7
K7 เหรอ
เกมเผอิญว่าเกมอ่ะมันไม่มีเกมภาคนี้ไม่มี K7 ยังไม่มี
ภาคนี้ไม่มีใช่แต่ว่าผมชอบนะ
อืม เออก็
ชอบภาคหนึ่งใช้ดีอยู่นะ
แต่ทำไมไม่ยักจะมีคนใช้ นั่นแหละคำถาม
พอหน้าตาพิลึกพิลึกยังไงล่ะคนไม่รู้จักกันด้วยเพราะมันในเป็นเกาหลีคนไม่ค่อยรู้จักกันหรอก
อืม โอเคก็ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ
ก็ตอนนี้แล้วกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ